โอเคครับ เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ฮะพบกันอีกครั้งครับกับผมฮะกัปตันไทยแลนด์ครับใน Seven Knight แต่วันนี้นะฮะผมจะมา arena ให้ดูครับ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันพุธนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์ arena ผ่านมาแล้ว สอง วันนะ ตอนนี้เนี่ยทีมผมก็อยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย ซึ่งก็เป้าหมายของผมก็คือ สี่พันหกร้อย นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ สี่พันเก้าร้อย แต่คงจะไม่ถึงนะครับ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าฮะว่าทีมผมเนี่ยจะไต่ arena ได้เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวขอดูตั้ง mastery นิดนึงนะฮะ โอเค ตั้ง mastery ก่อนฮะ เน้นโจมตีล้วนๆนะครับ แล้วก็ตั้ง leader เป็น Jave ด้วยฮะเพื่อความเท่ ไม่เกี่ยว มาถึงเริ่มมาถึงเจอคนไต้หวันก่อนเลยครับ ยังไงยังไงเดซี่เหรอ จะไหวเปล่าน้อง มาครับเดซี่อยู่ตัวหน้าเขาฝ่ายตรงข้ามแล้วก็มีอะไรเนี่ย เนีย สไปซ์และหมิงหมิงนะครับ อือหือยูริเปิดก่อนครับ skill ได้เรียกว่า เอ่อ ก็นะไร้ค่าพอๆกันนะ ทั้งยูริผมแล้วก็สไปซ์เขาเจ็บความเกลียวกราดของมังกร โอ้โห แทบหมดหลอด ริโปกดเร่ง turn มา ไม่ได้แดก คริสผมก็ถึกพอตัวนะเลเวลสามสี่ฟันเข้าไป คริสเนี่ยเวลาบางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย มันทะลุ buff เหรอ เปล่านะ skill มันไม่ใช่ทะลุ buff นะ แต่ว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมีสไปซ์เนี่ย skill ของคริสเนี่ยเวลาติด death มันจะทำ bonus damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมันมันก็เลยแบบทำเป็น pure damage ตรงๆเข้าไปนะ ปล่อย death เข้าไป เอาแล้วเกาะหมดแล้วครับ จังหวะนี้โดนเคาน์เตอร์ตายครับ ยังไงเกิดมาแล้วฟันเรียบร้อยกระจอกจริงๆเลย ยังไงไปดูกันต่อเลยดีกว่านะฮะ <coughs> ทีมต่อไปนี้ ผมตัดคลิปแบ่งกันมานะ เพื่อจะแบบไม่เสียเวลาจังหวะที่ผมกดสู้ arena ไปเรื่อยๆนะ คือถ้าผมไม่ตัดตรงนั้นออกเนี่ย มันจะแบบยาวอะ่ะ คลิปนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะยาวเพราะว่าผมตัดมาเยอะเหมือนกัน โอเค ยังไงปล่อยไปก่อนครับมิงหมิงเจอ โอ้โหลูดี้สามแปดคลิปสามหกความเกรี้ยวกราดคลิปตายไปก่อนนะจังหวะนี้ลิปโป้เวลสามสองด้วยนะ คือลิปโป้สามสองนี่โคตรแรงเลยนะ ผมผมคิดว่าลิปโป้เป็นตัวที่แบบ มันเกิน meta ไปนิดนึงอะยูริกระโดดไปลบ buff ครับจังหวะนี้ตีธรรมดาอ้าวไปตีคริสเฉย คริสสาด death กลับมานี่ฮะโดน bonus damage กันเข้าไปก็เจ็บพอสมควรนะ และโคตรไร้ประโยชน์ครับสไปซ์ คือสไปซ์เนี่ยถ้าถึกมันก็เก่งนะ สามารถแบบเอาลิโป้ไปใส่ อ่าพวกแบบ item ไวได้เลย ถ้าสไปซ์แบบสักเลเวลสามหก สามสี่อะไรเงี้ย ลิโป้ก็จะมี passive cri ของสไปซ์ติดตัวนะ โดนแกว่งไข่ครับจังหวะนี้โคตรแรงนะเลเวลสามสองไม่มีตัว boost damage นะดู ถล่มพระสุธาเข้าไปโหลูดี้เหลือติ่งตายเลยได้ไหมอ่ะ อือหือ <laughs> เลือดเจฟนี่เรียกได้ว่า กด skill crit โอเคครับฆ่าทางด้านของลูดี้ได้แล้วฮะ ได้เลือดขึ้นมานิดนึง หมิงหมิงปล่อยทางด้าน skill หมู่มาแต่เจฟยังเหลือเลือดหน่อยนึง ความเกลี้ยวกล่อมลิโป้ตายจนได้ครับจังหวะนี้โอ้ <laughs> ดูฟันกันแบบเหลือติ่งๆทั้งนั้น ตีสวนสวนยังไงยูริกระโดดถีบ แซด บอกให้กระโดดถีบ เอาอย่างดีฮะใบคลิปไว้ได้ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าหมิงหมิงปล่อยชามายูริตายแน่นอนครับ และ เออคลิปติดอัมพาตด้วย แพ้แน่เลยว่ะ เจฟไม่มี skill ทะลุ buff แล้วนะ ยังไง ยังไง อ๋อ ตายเลยเหรอ คลิปสามหกแม่งแรง โอ้โห เจฟตายเลยครับ แพ้ชัวร์ฮะแบบนี้ เออเรียบร้อย โอเค มาดูคู่ต่อไปครับลิโป้ยืนหน้า โอ้โห เจฟสี่สิบเหมือนกันครับ แล้วก็มีไอรีนเป็นตัว boost damage คริสเปิดหน้าก่อน ซัดเข้าไปที่ลิโป้ลดกรอบไปสองฮิตลิโป้ let's go what the ตายห่าไปสามตัว อ๋อยังครับยูริยังเหลือเลือดติ่งๆ ความเกลี้ยวกล่อมของมังกรหายไปสองได้เลือดคืนมา โอ้ไอรีนเกิดมาใหม่ครับ จังหวะนี้โดนแกว่งไข่ครับ ตายไปหนึ่งคนยูริเกิดมาใหม่ครับ ยังไง หมิงหมิงปล่อยดอกไม้ เก็บไอรีนไม่ได้ ตัวหมิงหมิงเองก็ตายเช่นกัน เจอสวนนะแลกกัน และยูริกด ไป อ๋อหอไม่ติดสะกดอ๋อมันมีสไปร์ติดได้ไง โอ้โดนเจฟสะท้อนตายครับ เจฟฝ่ายตรงข้ามลิโป้เกาะหมดก็โดนเสียแบบนี้ ปล่อยเดทเรียบร้อย โอเค กลับมาชนะครับเกมที่สาม มาจัดกันต่อเนื่องฮะเกมที่สี่เอาละฮะลิโป้ยืนหลังมากับ S โอ้โห S สี่สิบ แล้วลูดี้สี่สิบไปเล่นกับพ่อมึงเถอะมาถึงแกว่งไข่ก่อนเลยครับอือหือ หายสี่ ไอ้บ้าความเกลียวกราด ผมมีหมีตายตัวเดียวโอ้โห ลูดี้ตีเจ๊พันหนึ่งไอ้บ้า เอาแล้วฮะ โอ้โหโคตรแรงครับ skill หมู่เอส แพ้แน่นอนครับตอนนี้ โคตรเกลียดเลย skill นี้ลิโป้แม่งแรงเกินนะฮะ โอเคดูกันต่ออย่างรวดเร็วฮะ นี่เกมที่เท่าไหร่เกมที่ห้าก่อนหน้านี้สี่เกมแพ้ตาหนึ่งชนะตาหนึ่งใช่ไหมหมิงหมิงเปิดก่อนครับอืมจัดไปตายไปสอง ยูริเกิดมาใหม่ครับจังหวะนี้ อืมลิงเกิดมาใหม่ ไอรีนเวลสามสองกระจอกฮะตีใครไม่ตายหรอกเอาตายตัวหนึ่งเว้ยสไปสี่ดาวไม่ได้ใส่ของนะ ปล่อย skill หมู่ครับ โอ้ไม่มีใครตายฮะโหโดนเคาน์เตอร์ตายเลยครับ เดี๋ยวรอเป็นตัว boost damage นะฮะ โอ้ หมิงหมิงผมนี่มันขนมปะวะเนี่ยเจฟมันเกลี้ยวกราด เลือดเต็มฮะจังหวะนี้ เกราะหมดแล้วครับลิโป้ ยังไงเฮ้ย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 แพ้ไปเนี่ยอ๋อ เอาโดนสะท้อนตายฮะแล้วยูริยังมีเกิด โหเจฟมันดีอย่างนี้นี่เอง ก็ไม่ต้องถามนะครับทำไมพี่ไม่ต้องใช้ลิโป้นะฮะ เมื่อกี้มีปัญหาทางด้านเสียงในเกมนิดนึงนะฮะผมก็เลยตัดภาพมาตรงนี้เลย เจอทีมแบบมันถึกหรือมันอะไรวะนะ <laughs> ใส่กวนอูกับอีวานมาครับแล้วก็มาพร้อมไอรีนเลเวลสี่สิบ ลาเชลสามแปดโอ้โห Seven Knight มันจะเยอะไปไหน ลิโป้เลเวลสามสิบนะฮะเจฟอ่าไม่ใช่เจฟสไปค์กระโดดไปฟอสไม่ติดสักคนโอ้โหโดนเคาน์เตอร์นี่ติดบล็อกโดนไปพันสี่ ไอรีนจิ้มมาเลเวลสี่สิบก็ไม่ตายครับถึกเว้ย ยังไงเจฟโชว์ศักยภาพหน่อยหรือเปล่า ไปไปฮะ โดนใครบ้างวะเนี่ยอ๋อโดนลิโป้นะ stun ไม่มีปัญหาครับจังหวะนี้ เจฟเอาหน่อยครับเจฟโชว์ศักยภาพนิดนึงหมิงหมิงจัดก่อนอืมโอ้โหแค่ไม่ลดเลยว่ะ เอาละฮะไอรีนเลเวลสี่สิบ โอ้โหติดช็อตครับยูริเจฟต้องจัดแล้วล่ะความเกลี้ยกล่อมของมังกร ความโกรธเกรี้ยวของมังกรใช่ป่ะ แต่มันไม่เท่เลยว่ะเอาเป็นความเกรี้ยวกราดเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะเท่กว่า มาปุ๊บลบ damage ของทางด้านคริสผมไว้ฮะ กระโดดสับอือหือเหลือแค่สองร้อยครับโดนทางด้านลาเชลลบ damage อยู่อีวานเสียเวลาใส่โล่เป็นจังหวะของเรา ปล่อยเดช ติด <laughs> ไม่ติดไอรีนว่ะ โดน stun ซ้ำไปอีกครับ อือหืออีวาน stun ดูดเลือด สองพัน เกิดมาต้องไม่เคยเจอแน่นอน ปล่อยเอามาพาดเข้าไป ลิโป้กรอบหมดแล้วนะเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไม คลิปผมมันแบบ <laughs> ทนตีนขนาดนั้นนะฮะเรียกได้ว่าแบบดึงทุก skill เข้ามาหาตัวเอง <laughs> โดนแม่งทุก skill เลยฮะจังหวะนี้ อ่า น่าจะจบแล้วนะชนะแน่นอนครับตอนนี้ ปิดเกมครับเจฟ ความโกรธเกรี้ยวของมังกร เรียบร้อย ชนะสามแพ้สองแล้วนะครับ ตอนนี้
Not everyone can tame a dragon.
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ <laughs> ลิโป้เหรอ เอาละฮะ ลิโป้ยืนหน้าครับ เลเวลสาม สามสิบป่ะวะ เออ น่าจะสามสิบนะ เดซี่สี่สิบ ยูริของเราครับ เปิดด้วย skill ไร้ประโยชน์ฮะ อุตส่าห์ได้เปิด skill ก่อน ไม่เป็นไรฮะ รูดี้ยกโล่ขึ้นมา ยังไง ตามด้วยอีกหนึ่ง skill ไร้ประโยชน์ครับ กดใบใส่สไปค์ครับ โอ้โห แล้วความแรงนี่มันอะไรกัน งั้น <laughs> โดนมิงมิงปล่อย โอ้โห ตายเลยครับยูริ <coughs> skill ที่สามของเราครับ มิงมิงฮะ skill ไร้ประโยชน์อีกหนึ่งอัน อ๋อ โดนสไปค์มา โดนคลีไปแรงพอสมควรนะ เจฟ จัดหน่อย โอ้ ด้านหลังหายไปเลยครับ เดซี่ตัวทำ damage ของเขาหายแล้วฮะ น่าจะสบายขึ้นนะครับ โดนเร่ง turn ครับมิงมิง ปล่อยเดท ผมไม่มีใครโดนเลย เอาละฮะ ลิโป้กรอบหมดแล้วครับ มา skill โคตรแรงอ่ะดูดิ นี่ยืนด้านหน้านะครับ เลเวลสามสิบนะฮะ โอ้ยูริกระโดดไปลบเกาะลูดี้ฮะ โอ้ แล้วตีตายเลยครับ แหลมสุดๆ โดนแกว่งไข่ครับจังหวะนี้ เอาละฮะ น่าจะชนะแล้วนะ ก็เหลือมิงหมิงตัวเดียวครับ ตัวสุดท้าย ทำอะไรมาก็ไร้ประโยชน์ครับ จัดหน่อย โชว์เรียบร้อย ชนะสี่แล้วฮะ อันนี้ผมไม่ได้ตัดมาแต่ตาชนะนะ คือตัดเรียงกันมาเลยครับ แต่ว่าตัดช่วงที่แบบกด อ่ากดต่อสู้ใหม่ออกไปนะ มันจะได้แบบลดระยะเวลาคลิปนะฮะ ไม่งั้นมันจะยาวอีกประมาณ สี่ห้า นาทีเลยนะ อือหือมาถึงก็เปิดก่อนเลยครับ ลิโป้ไปตรงข้าม แกว่งไข่ทางด้านของ โอ้มีคลิปสามหกด้วยนะฮะ ยังไงเจฟ ความเกลี้ยกล่อมโอ้โห ไม่มีใครตายเลยเหรอ แล้วลิโป้ไม่มันแรงจังวะ นี่เลเวลสามสองนะฮะ โอเค ฆ่าไปได้หนึ่งตัวครับ ไหวหรือเปล่าฮะตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายครับ จริงวะเนี่ย เอาฝ่ายตรงข้ามก็ตายเช่นกันนะ ไหวไหมฮะ เอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ยูริ เออ <laughs> ชนะได้ไงวะ น่าจะแพ้นะฮะ เรียบร้อย ไปเกิดนะจังหวะนี้ ลิโป้สามสองแม่งแรงเกินไปฮะแต่เราอย่าเสียเวลาครับมาดูกันต่อดีกว่าลิโป้อีกแล้วครับสามสิบสี่มากับเอสด้วยฮะ อืมโอ้โหวันนี้สไปซ์สามสองเหรอ โคตรแรงแต่เราก็แรงเช่นกัน คืออย่าคิดว่าทำไมอ่า ทางด้านเจ๊ผมออก skill บ่อยนะฮะมัน ดูอาจจะดวงดีก็ได้มั้ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เอาเลยฮะลิโป้เหลือกรอกครั้งเดียวครับตีโคตรแรง ใส่ดูดเลือดด้วยครับลิโป้ตัวนี้ โอ้โหติดบล็อกก็ไม่รอดนะ ไม่เป็นไรครับยังมีเกิดใหม่หนึ่งหนึ่งฮะไม่มีเร่ง turn ชนะแน่นอนแบบนี้โชว์ศักยภาพหน่อยนั่นแหละครับคริสทำได้ดีมาก คือถ้าจังหวะลิโป้ใช้เร่ง turn แล้วเหลือหนึ่งหนึ่งกับคริสนี้ชนะแน่นอนนะ โอเคมาดูกันต่อครับตอนนี้ คู่ต่อสู้ของเรานี้ชื่อว่าดงกล้วย <laughs> ตอนนี้ผมชนะเท่าไหร่ห้าแพ้แพ้สาม ใช่ไหม อ่า หรือว่าชนะสี่วะจำไม่ได้แล้วนะเริ่มเยอะ เยอะเกินจนเริ่มจำไม่ได้ยังไงฮะสไปร์ตายไปก่อนนะ ชื่อมันนี่แบบ ดงกล้วย น่าจะคนไทยแน่นอนนะ กล้วยนี้ไม่น่าจะมีประเทศอื่นแล้วแหละไอรินเกิดมาใหม่ครับจังหวะนี้ คริสปล่อยเดทเข้าไป ติดที่ไอรินคนเดียว เจฟโชว์ศักยภาพ โชว์ให้เขาเห็นว่าเจฟหมิงหมิงก่อนก็ได้ <laughs> แต่ลิปโป้สามสิบนี่คือก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะ เอาละฮะ skill นี้แรงขึ้นนะ แต่ก็ไม่ทำให้ผมถึงตาย ไม่ทำให้ช้ำถึงตาย แล้วก็ จบเรียบร้อยลิปโป้ลาก่อน คลิฟ โชว์ศักยภาพจบแล้ว ชนะอีกแล้วครับ อารีนาไต่ขึ้นเรื่อยๆครับ อ๋อตายไปก่อนเลยครับสไปผม เจฟสามแปดยืนหลังครับแล้วก็ลิโป้เลเวลสามสิบนะเปิดก่อนครับเจฟผมอืมยังไงโอ้โหไม่มีใครตายเลยเหรอ โอ้ยังดีฮะตีติด speed ไปฆ่าไอรีนได้ก่อนหนึ่งชีวิตหมิงหมิงปล่อยชากลับมาไม่มีประโยชน์ครับและยังไงโอ้โหเลือดเหลือติ่งสุดๆ อ๋ออ๋ออ๋อจะตายแล้วฮะ ยังไงครับ อุ้ยตายฮะจังหวะนี้โหแล้ว skill ไร้ประโยชน์มากยูริ โอ้ ตีติดจุดอ่อนไปฆ่าเจฟได้ครับโอ้โห นี่ต้องขอบคุณที่ใส่ gem จุดอ่อนเลยนะครับสุดยอดไปเลย ไม่ได้ใส่อาวุธจุดอ่อนด้วยนะครับใส่แค่ gem จุดอ่อน ติดในจังหวะที่พระเจ้าช่วยมาก เหลือลิโป้ตัวเดียวฮะ โอ้แล้วเจฟยังไม่ตายครับชีวิตแรก อ่ะเจฟมีชีวิตเดียวโทษ โอเคคลิปตายแต่เกิดมาใหม่แล้วเจฟก็ปิดเกม อ๋อ easy win easy ride ชนะเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรื่อยๆครับอารีนา สังเกตจากแต้มผมได้นะฮะไม่มีการตัดต่อขึ้นมาเรื่อยๆฮะ เจอทีมเลกับ เอส สามแปด ครับรูดี้สามหกเปิดก่อนถล่มพระสุธา ตูมโอ้โอ้ตายหมดเลยครับโอ้แล้วไม่มีตัวไหนมีเกิดเอาเคาน์เตอร์กลับมาตายเองอีกครับ โอ้เหลือตัวเดียวฮะไอรีนเลเวลสี่สิบวันนี้ถ้าผมไม่ได้เปิดก่อนผมอาจจะหมดทีมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ทีมน่ากลัวมากฮะ ไอรีนเกิดมาใหม่ครับยังไง โอ้จะตายฮะโดนคลิปฟันไปสองที แรงนะเนี่ยนี่ยืนหน้าเนี่ย เรียบร้อยฮะ โหโชคดีฮะได้เปิดก่อนครับถล่มพระสุธาไปเลย ต่อกันเลยดีกว่าฮะอย่าเพิ่งตะลึงกับความเก่งตัวเองคราวนี้มาเจอลิโป้สามสองเดซี่สี่สิบมิงมิงสี่สิบนะฮะแล้วก็ เนียสามสองก็เอาเหรอ ทีมแบบนี้ก็ขึ้น สี่พัน ได้เหรอวะ แล้วมันจะ สี่พันสี่ร้อย แล้วด้วยไงอ๋อมันเป็นเพราะลิโป้สามสองนี่เอง คือลิโป้สามสองนี่มันแบบ ขี้โกงอ่ะ คือเก่งเกินไปอ่ะ และไอ้คนเปิดไม่ได้ลิโป้ก็ชอกช้ำไปดิ บางคนแม่งแบบ สี่พันสามร้อย อยู่ดีๆเจอเด็กใหม่ที่แบบ เล่นได้ไม่กี่เดือนเปิดได้ลิโป้เลเวลสามสองแซงหน้าไปเลย โดนเร่ง turn ครับจังหวะนี้ โอเคฆ่าทางด้านของเนียได้แล้วได้เลือดคืนมานิดนึง อ๋ออ๋ออ๋อตายครับแบบนี้ เกลียวกราดหายไปสองตัว ยังไงโอเคเกราะหมดแล้วครับลิโป้ Let's go ตายหมด หนึ่งหนึ่งนะจังหวะนี้ กัดจอก ให้เกียรติ Seven Knight นิดนึงลิโป้ <laughs> ชนะรัวๆเลยเว้ย ใจชื้นใจชื้น เอามาต่อกันเลยดีกว่าฮะ มีโอ้โห โอ้เดลอนสามหกครับ แล้วก็ เอ สามหกด้วย ลิปโป้สามสอง boost damage โอ้ นี่สไปซ์สามสิบนะน่ะทุบติดบล็อก สองพัน damage เลยเหรอ นั่นติดบล็อกนะเฮ้ย โอ้โห แรงเกินไปแล้ว เจฟเลเวลสี่สิบ โดนติดคลิปไปเป็นพันครับ แรงเกิน โอเคฮะ ตายไปสองตัว และเอสก็ โอ้โห สี่พันเจ็ดร้อย หายไปเลยครับหนึ่งตัว ยังไงไหวหรือเปล่า เจฟไหวหรือเปล่า โอ้ น่าจะแรง โอ้โห ตายไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตายว่ะ อ๋อ ตายแน่เลยครับ ก่อนตายฝากรอยช้ำเอาไว้ ลิโป้ซัดแกว่ง อ้าว ชนะก่อนเว้ย <laughs> ชนะครับ โดยการที่สไปซ์ฝ่ายตรงข้ามแช่คลิปผมไว้ฮะ ทำให้ไม่โดนเร่ง turn นี่สไปซ์หรือสปาย <laughs> โอเค มาดูกันต่อ อู้ เจอทีมเลอีกแล้ว ไอรีนสี่สิบอีกแล้วเหรอ ยูริสี่สิบ โอ้ย ลูดี้สามแปดครับ โดนกันไปคนละครึ่งหลอดนะ ลูดี้ก็ยกโล่ขึ้นมา อ๋อ ติดบล็อกครับ อ๋อ ไม่ตายฮะ จังหวะนี้ โดนกลางโล่ด้วยฮะ ยังไงครับ อ๋อโห ยูทเลทที่สุด skill นี้ อ่า โดนเร่งอมตะทิ้งไปครับจังหวะนี้ โห แต่ดู ดูเจฟผม top form สุดๆอะจังหวะนี้ ออก skill แบบ โห แรงไปแล้ว <laughs> ออก skill แบบโคตรรัว บางคนอาจจะแบบพี่โชคดีจัง ให้ผมโชคดีปะ <laughs> แม่ ผมก็เห็นคนชอบบ่นจังเลย หมิงหมิงฝ่ายตัวเอง ไม่ค่อยออก skill ชา ตัว damage ตัวเองไม่ค่อยออก skill ชา นะฮะ มันก็ผัดผัดกันไปแหละ นะ จังหวะนี้ตัวไหนออก skill จังหวะนี้ตัวไหนออก skill มันผัดผัดกันไปแหละครับ ชนะปะเนี่ย เฮ้ย แพ้ปะวะ เฮ้ย ไม่เอานะ โดนเร่ง turn ตายไม่เอานะ อ๋อ ผิด skill แล้วพี่ เจ็บ อ๋อ โดนดูดเลือดเรื่อยๆเลยเว้ย อ๋อ ไอรีนลาก่อน โอเค มา หนึ่งหนึ่ง เรียบร้อย
Everyone can tame a dragon. Not everyone can tame a dragon.
เอาเลยฮะสี่พันห้าร้อย แล้วครับ ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคลิปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวรูบี้หมด ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายนะฮะ นี้ผมมันตัดต่อมามันก็เลยย้อนกลับมา สี่พันสามร้อย ในหน้าแรกนะ ไปแล้วครับ ลากันไปก่อน บ๊ายบาย